มาแล้วครับสำหรับโปรโมชั่นประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นที่ยิ่งใหญ่และไม่เคยทำมาก่อน กับสินค้าที่ขายดีเป็นอันดับต้นๆของบริษัท The Icon Group นั่นก็คือ Room Coffee นั่นเองครับ และที่สำคัญมีถึง 2 โปรโมชั่นด้วยกัน โปรโมชั่นแรกครับ ถ้าคุณมียอดสั่งซื้อ Room Coffee 525 ชิ้นครับ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะครับ
รับสิทธิพิเศษครับ ส่วนแบ่งกำไร 1%จากยอดขายสินค้า Room Coffee จำนวน 1 สิทธิ์
และสิทธิ์นี้ครับจะอยู่กับคุณไปตลอดอายุการเป็นพาร์ทเนอร์ของบริษัท The Icon Group โปรโมชั่นที่ 2 ครับ ถ้าคุณมียอดสั่งซื้อ Room Coffee 1,050 ชิ้นครับ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้
รับสิทธิพิเศษครับ ส่วนแบ่งกำไร 1%จากยอดขายสินค้า Room Coffee จำนวนถึง 3 สิทธิ์ด้วยกัน
และสิทธิ์นี้ก็จะอยู่กับคุณตลอดอายุการเป็นพาร์ทเนอร์ของบริษัท The Icon Group เช่นกัน
นอกจากนั้นนะครับ ยังได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมคอร์ส VIP Training กับ Big Boss Paul จำนวน 1 วันเต็ม มูลค่า 15,000 บาท และพิเศษสุดนะครับสำหรับโปรโมชั่นที่ 2 นี้ ถ้าคุณสั่ง Room Coffee ครบ 1,050 ชิ้น คุณจะได้สิทธิ์ในการเข้าร่วม Exclusive Party กับ Big Boss Paul มูลค่าถึง 10,000 บาท และยังได้สิทธิ์ถ่ายภาพกับ Presenter Room Coffee ของเราครับ บอยปกรณ์
ซึ่งบริษัทจะจ่ายกำไรส่วนนี้ในวันที่ 5 พฤศจิกายนของทุกๆ ปีครับ นั่นแปลว่าการจ่ายครั้งแรกจะเกิดขึ้นในวันที่ 5 พฤศจิกายนปี 2567 นั่นเองครับ และย้ำนะครับ สิทธินี้ครับ คุณจะได้รับสิทธิ์ไปตลอดอายุการเป็นพาร์ทเนอร์ของบริษัท The Icon Group เลยทีเดียว โดยคุณมีเงื่อนไขเล็กน้อยครับ เพียงแค่คุณมียอดสั่งซื้อสินค้าจากบริษัท ชนิดใดก็ได้ครับ ปีละแค่ 1 ชิ้นเท่านั้นเอง ก็ถือว่าเป็นการรักษาสิทธิ์นี้เอาไว้ได้แล้วครับ นี่ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ เนื่องจากว่า Room Coffee ของเราเนี่ยขายดีมากๆ อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟตอนนี้แหละครับเป็นเวลาที่ดีที่สุดแล้ว รีบนะครับเข้าร่วมโปรเจกต์นี้ด้วยกันครับ
ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์หรือ Icon Help หมายเลขโทรศัพท์ 02 599 1999 หรือ Line @IconHelp หรือศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook The Icon Group สิทธิพิเศษนี้เฉพาะพาร์ทเนอร์ของบริษัท The Icon Group จำกัดเท่านั้นเงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด